สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม วันนี้อัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า CBR650F นะครับผม คันนี้ปี 2013 นะครับจด14 นะครับของแต่งเต็มคันเลยนะครับผม ท่ออาคานะครับผมปลายยาวหล่อๆเลยครับ ครอบ ท่อตรงนี้เป็นคาร์บอนนะครับ ครอบสวิงอาร์มก็เป็นคาร์บอนนะครับผม สติกเกอร์รอบคันนะครับผมท้ายสั้นพับได้เบาะแต่งนะครับครอบถังครับ มือคลัตช์มือเบรกแต่งครับ ชิวหน้าแต่งนะครับผมกระจกมองข้างแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าก็แต่งนะครับคันนี้ แปลงหน้าเป็นตัว LED ปี 2017 เลยนะครับผมหล่อๆคุ้มๆเลยครับ รถรวมๆสวยเลยนะครับผม รวมๆสวยจัดเลยนะครับ คันนี้เลขมาอยู่ที่ 21,000 นะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง หล่อๆเลยครับ นี่ครับรูปรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวลงไว้ที่เพจเลยนะครับผม คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม คันนี้ราคาที่ 145,000 นะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รวมสวยมากครับคันนี้โซ่สเตอร์แต่งนะครับ ครอบสวิงอาร์มคาร์บอนนะครับโซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ รวมๆสวยเลยครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ